อ่าสวัสดีครับนักเรียน วันนี้จะมาเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ก่อนอื่นเลยคุณครูขอแนะนำตัวนะครับ ครูชื่อนายปณวัฒน์ ลีคำ ชื่อเล่นชื่อครูฟิล์ม ครูจะมาสอนสลับกับครูหนึ่งชยพลนะครับ โอเค วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเรื่องเศรษฐกิจของครอบครัว อ่าเศรษฐกิจ อ่านว่าเศรษฐกิจนะครับ หรืออาชีพและรายได้ของครอบครัว เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แต่ละครอบครัวมีความเป็นอยู่แตกต่างกัน ครอบครัวที่สมาชิกในครอบครัวประกอบอาชีพที่มั่นคง ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง รู้จักประหยัด วางแผนการใช้จ่าย จะทำให้ครอบครัวอยู่อย่างพอกินพอใช้ และมีเงินเก็บออมไว้ใช้ในอนาคตนะครับ อ่าต่อไป สังคมภายในครอบครัว สภาพสังคมภายในครอบครัวทำให้ครอบครัวมีความแตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง การนับถือศาสนานะครับ ทำให้แต่ละครอบครัวมีความเชื่อและมีแนวทางปฏิบัติตนที่แตกต่างกันตามความเชื่อของศาสนาที่ตนนับถือ สอง ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว หากสมาชิกในครอบครัวมีความรักความห่วงใยกัน ทำกิจกรรมร่วมกันในเวลาว่างเสมอ มีความสามัคคี ไม่ทะเลาะกัน ก็จะทำให้ครอบครัวอบอุ่นและมีความสุข สาม การอบรมเลี้ยงดูในครอบครัวนะครับ หากได้รับการเลี้ยงดูด้วยความรัก อบรม สั่งสอนโดยใช้เหตุผล จะทำให้เป็นคนมีเหตุผล กล้าแสดงออก รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สี่ นะครับ การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน และเข้าร่วมทำกิจกรรมของชุมชนเป็นประจำ จะทำให้สมาชิกในครอบครัวมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น ต่อมานะครับ การศึกษา พื้นฐานการศึกษาของครอบครัว เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวมีความแตกต่างกัน ครอบครัวที่เห็นความสำคัญของการศึกษา จะมีการส่งเสริมให้ลูกหลานมีการศึกษาที่ดี พื้นฐานของครอบครัวและความแตกต่างของครอบครัวในด้านต่างๆ มีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตของสมาชิกในครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง อ่าต่อไปนะครับ วิธีสร้างสัมพันธภาพในครอบครัว และกลุ่มเพื่อน สัมพันธภาพนะครับ คือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคล การอยู่ร่วมกันในครอบครัวและกลุ่มเพื่อน จึงต้องอาศัยการสร้างสัมพันธภาพเพื่อให้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ต่อไปเราจะมารู้วิธีสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะครับ หนึ่ง ช่วยเหลืองานในบ้านเท่าที่สามารถจะทำได้นะครับ สอง ให้ความเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ สาม ใช้คำพูดที่สุภาพ อ่อนหวาน หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ สี่ ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกในครอบครัว ห้า ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ทำอะไรตามใจตนเองนะครับ หก ให้กำลังใจและร่วมมือหาทางแก้ไขเมื่อครอบครัวเจอปัญหา ต่อไปนะครับ วิธีสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อน หนึ่ง ไม่เอาเปรียบเพื่อนหรือรังแกเพื่อนนะครับ สอง มีน้ำใจรู้จักแบ่งปันและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อน สาม ใช้คำพูดที่สุภาพกับเพื่อนและยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ สี่ ให้ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนเดือดร้อนหรือมีปัญหา ห้า มีความจริงใจไม่โกหกหลอกลวงเพื่อน หก รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อน อ่า การปฏิบัติตนเพื่อสร้างสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวนะครับ และกลุ่มเพื่อน เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้สามารถปรับตัวใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับ โอเค
อ่าจบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ โดยคุณครูจะส่งแบบฝึกหัดลงในกลุ่มไลน์นะครับ แล้วให้นักเรียนเขียนโจทย์ลงในสมุดและตอบคุณครูนะครับอ่าสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์ถัดไปนะครับ ต่อจากคุณครูหนึ่งชยพล โอเคนะครับ สวัสดีครับ